สวัสดีค่ะ วันนี้ไปซื้อผ้า เป็นผ้า อเนกประสงค์ค่ะ <laughs> ใส่กันสาดก็ได้ ใส่ปูรองพื้นก็ได้ นะคะ จากครูโอ๊ต จากครูโอ๊ตเพชรบูรณ์นะคะ เป็น เอฟ ซี บอกว่าฝากพี่แนนซื้อให้น้องกาฟิวเนี่ย ที่แรกว่าสิซื้อแบบบางแบบของพี่แนนแต่ว่ามันเบิดเลยได้แบบนี้มาให้กาฟิว ชึบชึบละ <laughs> ฮึบ อเนกประสงค์ <laughs> แบบของแม่มันบ่มีแบบบางๆ แต่ว่านี่น่าจะแบบเดียวกันกับของพี่นิ่ง ปูห้องก็ได้ แม่นกั้ง คันลาปูสาดแล้วเฮาก็กั้งนี่ได้เสื้อนี่ก็กันน้ำเหมือนกัน เอามากัน กัน กันสาดเอ้ย กันฝุ่น กันคนพร้อม คันมื้อใดมันปลอดโปร่งดีเฮาก็เอามาปูห้องพื้น กันพื้นมันเปียก แต่ว่าแบบบางแบบนี้นะมันเบิด แม่เลยได้แบบนี้มาให้ ขอบคุณครูโอ๊ต เอฟ ซี จากเพชรบูรณ์เพิ่นฝากมาโดนแล้วล่ะ แต่ว่างานมันไกลบ่มีโอกาสได้แวะจักเทื่อ อันนี้ซื้อมาจากร้านนั้นใหญ่มันจังมี พื้นใหญ่อยู่เด้จักเมตรบุ สี่เมตรบ่นี่ล่ะ อืม อันนี้นะอันนี้อย่างดีมันกันน้ำพร้อม
สามคูณสี่
เออสามคูณสี่เมตรพื้นใหญ่ เพิ่นเห็นบักลาปูสาดพื้นเดียวอัน ในพื้นเพิ่นบอกว่ามันสิชื้นเพิ่นก็เลยให้หาผ้าห้องมาให้ ขอบคุณครับนี่ดี แต่ว่ามันต้องหาเสือกเนี่ย หาเสือกมาหันมามัดน้ำหูคือจังของไอ้นิ่ง เอากันเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้มันนั่น พายุเข้าตัวเฮาเดาสถานการณ์บ่ได้ <laughs> เออ
วันนี้มีคนกินนะครับ
ไปขอเสือกดังน้ำเต็นขนมาลวง ค่ะขอบคุณพี่ครูโอ๊ตมากๆนะครับ